ชึบ มองซ้าย มองขวา ทางสะดวก ชึบ ลาก ลาก ลากไปช้าๆเอาล่ะ 1 2 เรียบร้อย เป็นไงล่ะ เจอแผนนาฬิกาปลุกคูณ10เข้าไป ต่อให้หลับลึกขนาดไหนก็คงจะตื่นแหละ เพียงแค่นี้การพักผ่อนก็เป็นของกู้ <laughs> ฮิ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 
Meanwhile.
ฮะ เสียงอะไรน่ะ อ๋อ เสียงนาฬิกาปลุกคูณ10นี่เองเออดังสักไกลเชียว เออดูเสียงสิ ดังขนาดนี้ไอเจคงตื่นแล้วล่ะ ไปดูซะหน่อยดีกว่า ว่าไอเจตื่นแล้วหรือยัง ดังขนาดนี้ยังหลับลงอีกเหรอเนี่ย บ้าไปแล้ว